เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีโดรนครับ เราได้ยินมากขึ้นทุกวันว่าโดรนเนี่ย สามารถที่จะเอามาใช้นะครับในเชิงพาณิชย์ใช้ประโยชน์ในการขนส่งจริงได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าหนึ่งครับ เป็นการใช้โดรนครับที่ขนส่งในพื้นที่ห่างไกลครับ ข่าวนี้เนี่ยมาจากบทความของคุณโซเฟียคอนเซนนะครับ ผมได้มาจากเว็บไซต์ Skyport ครับ พูดถึงบริษัทที่ชื่อว่า Argyll and Bute Council นะครับ อยู่ที่ประเทศสหราชอาณาจักรนะครับ คืออังกฤษนั่นเองเนี่ยได้พัฒนาโดรนนะครับที่เรียกว่า Unmanned Aerial Vehicle นะครับก็คือโดรนที่ไม่ต้องใช้คนนั่นเอง ขนส่งอาหารให้กับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลครับ โดยเจ้าโดรน ยู เอ วี ตัวนี้นะครับ Un- Unmanned Aerial Vehicle เนี่ยจะขนส่งอาหารครับจากสนามบินโอบันครับไปส่งยังโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลออกไป หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับในการที่เราใช้โดรนอันนี้เนี่ยมันช่วยให้สามารถส่งของไปยังโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลนะครับหรืออยู่บนเกาะรอบนอกเนี่ยแล้วมันทำได้เร็วขึ้นนะและที่สำคัญที่คนอาจจะคิดว่าแล้วค่าใช้จ่ายจะเป็นยังไงก็คือตอนนี้ค่าใช้จ่ายมันก็ลดลงด้วยนะครับและอย่างพื้นที่ห่างไกลหรือเกาะรอบนอกเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆโดรนตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับที่สำคัญครับการส่งด้วยโดรนนี้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ทำให้เกิดมลภาวะในการขนส่งนะครับทำให้เราก็มีตัวเลือกมากขึ้นนะครับในการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับเจ้าโดรน ยู เอ วี ตัวนี้เนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึง สาม กิโลกรัมครับอาจจะเเล็กไปสักนิดนึงนะแต่ว่ามันก็เพียงพอนะครับต่อการขนส่งอาหารนะชุดไม่ใหญ่มากนักนะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาการจราจรเจ้าโดรนตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ ต้องเรียกว่าเหมือนมันย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าเทคโนโลยีโดรนเนี่ยมันจะถูกนำมาใช้และมันใช้ได้จริงและในกรณีศึกษาแบบนี้คือพื้นที่ห่างไกลเหตุฉุกเฉินหรือที่ที่มันขนส่งลำบากถ้าต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ป่วยเรื่องการขนส่งยาหรือเวชภัณฑ์ประโยชน์ก็ยิ่งมากขึ้นนะครับทุกวันนี้ในประเทศไทยก็มีบริษัทที่พัฒนาผลิตโดรนของเราเองด้วยก็ขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็พัฒนาต่อไปถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมว่าใช้โดรนของนักพัฒนาคนไทยกันด้วยนะครับ